สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกหน่อยไหม สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับมื้อนี้เราสิมาตำรากบัวนี่ครับตำรากบัวเลยนะครับ ทุกคนถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นมาลองกันเบิ่งนะครับนี่ผมใส่ อันพริกนะครับพริกแห้ง นี่ครับใส่พริกแห้งแล้วนะครับใส่น้ำตาล ทรายขาวแล้วก็ใส่ อันกระเทียมนี่ครับ นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่มะขามเปียกน้ำ นะครับ มะขามเปียกเนี่ยเพิ่นกับแก้วด้วยนี่ แม่มะขามส้มอยู่ไหม มันส้มอยู่ โอเคนี่ใส่ประมาณนี้ เนาะ อ่ะทุกคน ตั้งอยากตำปะ
อย่า
อืมใช่ละ
น้ำตาลในกระปุกกับ
อันนี้มามาตำอยู่เฮือนแม่นะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านเนาะมาท่าไอ้ตังมานอนตรงกันเนาะไอ้ตัง อืม นี่ครับทุกคน ตำแหลกประมาณนึงนะครับแล้วก็เอานี่เลยลงเลย ใส่หมดเลยนะครับนี่เบิร์ดนี่ห้าสิบบาทผู้ใดแพงอะไรนี่ เอามาก แนวมากก็ต้องกิน เนาะไอ้ตัง ตำไปครับ
ตำไป
ตำไปเรื่อยๆครับ ให้มันแหลกละเอียดนะครับไอ้ตัง ตังอยากตำไหมครับ
เนี่ย
อยากตำเหรอ อืมตังตำเดี๋ยวให้ตังตำ โอ้ ยกแขงเลย นะ บนแหลกเครียดแล้วแบบนี้ฮะทำไมฮะ อืม โอ้ ตำฮอดมือพอ เดี๋ยวเราจะตำให้มัน แหลกก่อนนะครับเพราะหมักเพชรนี่เรา หมักเพชรหมักเหี่ยงกันใส่ทำ มักนะครับ
เฮ้ย ทำปกคุก
ไอ้ตังจะกินได้ไหมครับเนี่ย
ไม่กิน
ไม่กินเหรอ กินได้ไหมครับ
กิน
โอเค
ไม่จะกินเผ็ดอ่ะไม่ชิชี
ไม่เผ็ดครับไม่ อือ
อ๋อเนี่ยกินก่อน
ผมมีขี้ฝุ่นควันเข้า หรือยาก ฉะนั้น
อย่า
ทำให้มันละเอียดก่อนนะครับนี่ มันก็สิ เข้ากัน กับเครื่องเทศเรา ที่ใส่ประเภทกันนั้นกับ กระเทียม
โอ้โห
เคล็ดลับก็คือที่อร่อยที่สุดก็คือใส่ ปลาแดกนะ อันนี้ปลาร้าแม่เหรียญนะครับเดี๋ยวสิ
อะไร
ใส่พิกัด ให้ไปตามล่าปลาร้าแม่เหรียญ ใส่สองช้อนนะแม่ เดี๋ยวปลาร้าไว้ก่อน หอมมาดัง
แต่มึงจะสู
หืม นะคน ชิมเลย
ไม่รู้
มาชิมก่อน เร็วคำหนึ่ง เอา กินเบิ้ง อืม ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงครับ ออกหวาน ออกหวานอันนั้น
เป็น
ออกหวานหัวบัว ออกออกหวานรากบัวนะครับ เอากระใส่น้ำตาลแค่น้อยเดียว ช้อนเดียวนะ
บอกบอก คุณคุณคุณ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อืม ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง โอเค พอแล้ว รสชาตินี้คือ เป็น เป็นอะไรที่แบบ แซ่บแฮง มากมากแฮงผมอะ มาตังถือสากไว้ ถือไว้ เดี๋ยวเราจะตักออกนะครับทุกคน นี่ครับหน้าตาของตำบัวเรา ว้าว เมื่อนี้มากินตำบัวนำกันนะครับ อืม ทุกคน หอมมากเลย นี่ไอ้ตัง โอ้ยอย่าไปเลียแม่ หาไอ้ตังชิมเบิง ชิมบัวดูอันหนึ่ง อร่อยไหมครับ <laughs> ยังไม่ได้กินอยู่ใช่ป่ะ เผ็ดจังหน่อยนะ อืมโอเค มากินตำบัวนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับหวานไอ้ตัง สวัสดีครับดีๆสวัสดีครับดีๆโบเพชรบ๊ายบาย
ไปครับประเภท
บ๊ายบายอีกครั้งหนึ่ง
พ่อ
อ่านพอ ไปแล้วสวัสดีครับ